ปุ๊ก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 มาแล้วมาแล้ว ไอ้ปุ๊กปุ๊ก มาแล้ว มา มาแม่พี่แม่ เอาขนมมากินมา กินขนมแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่กับชีวิตอยู่กับนก นี่ตัวหนึ่งไม่สบาย วันนี้วันที่14 กุมภาพันธ์ 2560วันนี้อาตมาได้เอาน้ำไปถวายหลวงปู่ที่กุฏสามฤดู เสร็จแล้วก็เจอนกหนึ่งตัวติดเบ็ดอยู่ ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่ในน้ำ เสร็จแล้ว เบ็ดก็ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ไผ่ใส่ไม้ไผ่มันก็ คอก็ลอยน้ำแต่ว่าตัวที่จมน้ำก็ลอยอยู่หลวงปู่ก็เลยพายเรือขึ้นไปเอานก หนึ่งตัวซึ่งตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับตอนนี้นั่งตดปวดอยู่ นั่งอย่างหมดอะไรตายอยากเอาขึ้นมาด้วยความปลอดภัยแล้ว นี่ครับ เขานั่งกำลังซ้อมมีแหงอยู่ สงสัยจะติดอยู่ ในน้ำประมาณวันหนึ่งได้อยู่ คงจะเหนื่อยน่าดู คอห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่ ขาจุ่มอยู่ในน้ำ <laughs> ตัวลอยคอลอยอยู่บน โดยที่เอา เบ็ดไปเกี่ยวที่บริเวณขอบตาครับสะบัดยังไงก็ไม่ขาด ช่วยกันดึงออกกับหลวงปู่หลวงปู่เป็นคนพายเรือ ครับ ตอนนี้กุฏครูบาก็มีนกอยู่4ตัวครับ มีนกตะปูด3ตัวแล้วก็มีนกอันนี้มาอยู่เพิ่งมาใหม่1ตัว ไม่รู้เขาจะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับ นี่ครับนกตะปูดครับกำลัง เดินเล่นไปเล่นมาอยู่ เมื่อกี้เขาก็มากินขนม นี่เขากำลังจะ สงสัยจะลงไปกินน้ำ เฮ้ยไอ้ปวด ไอ้ปวดมันลงไปไหนวะโอ้ กินข้าวเสร็จแล้วไปกินน้ำต่อ โอ้กินน้ำอย่างอร่อยอร่อย อันนี้ครับตัวแรกที่มาอยู่ ตัวมดตะปูดมันจะมีอยู่3ตัว นี่ครับมาอยู่ตัวแรกนี่ตัวแรกก็ทยอยมาอยู่ อีกตัวหนึ่งสองแล้วก็มาอยู่อีก ตอนนี้อยู่3ตัวนี่ครับนี่ครับ ตัวที่2ครับเพิ่งบินลงมาเมื่อกี้ครับ พูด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  พูด เขาก็จะเชื่องก็ไม่ค่อยกลัวพระเท่าไหร่ โอ้ตัวนี้กินน้ำนานเลย พูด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  มาแล้ว กินนมเร็ว